กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทพ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาของพัฒนาอาชีพกับกินง่ายขายคล่องครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุท คงเทศสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
มาเจอกันทีไรแล้วก็เตรียมของมาขายทุกทีเลยนะ
<chuckles>
<laughs> ซึ่งของมาขายที่เราตั้งใจเตรียมเนี่ยก็เพราะว่าเราอยากจะให้คุณผู้ฟังได้รับประโยชน์จากการฟังของเราได้สูงสุดคือนอกเหนือจากจะได้ประโยชน์จากการรู้ตำรับต่างๆหรือว่าทดลองทำแล้วกินแล้วคนในครอบครัวเขาก็เห็นด้วยว่ากินได้กินดีอร่อยดีเราก็อยากจะให้สร้างรายได้ด้วยนะครับเพราะว่าการสร้างรายได้ปัจจุบันนี้มันมีหลากหลายช่องทางช่องทางหนึ่งที่ง่ายสุดเลยก็คือช่องทางที่เราได้รับประโยชน์ด้วยคือทำทีนึงเนี่ยทั้งกินทั้งขาย
อืมอร่อยดี อืม
<laughs> มันจะทำให้ตัวเราเองมั่นใจด้วยนะว่าของที่เราขายเนี่ยเป็นของที่กินได้กินดีเพราะเราเองกินเองด้วย
ใช่อร่อยด้วย
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวไม่ใช่กลายเป็นว่าของที่ขายนี่ฉันไม่กินหรอก <laughs> เอามีนะอาจารย์ผมเคยเจอคนแบบนี้นะคือ
อืม
ทำของขายไปเนี่ยแล้วถามโอ๊ยที่บ้านกินบ่อยโอ๊ยไม่ละของที่ฉันขายฉันไม่กินหรอกฉันก็ไปซื้ออย่างอื่นกิน
เอา
อร่อยอร่อยอะไร <laughs> เอา
เอาอย่างนี้แล้วมันจะแปลว่าอะไรดี
ทำไมเป็นคนแบบนี้
<chuckles>
<laughs> แต่วันนี้ของเรานะครับที่เราตั้งใจนำเสนอกันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตำรับที่ค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของ ความน่าประทับใจความน่าติดอกติดใจแล้วก็ความน่าสนใจความเรียกร้องความสนใจ
ค่ะ
เพราะว่ามันเรียกร้องได้ตั้งแต่ กลิ่นตั้งแต่รสชาตินะครับแล้วก็มันเป็นหมวดหมู่ที่ ผมเชื่อว่าคนไทยโดยทั่วไปรู้จักกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นหมวดหมู่ที่ ถ้าจะปรุงเพื่อกินเองก็ง่าย
อืม
ปรุงเพื่อขายก็ขายได้ในเหมือนกับพวกตามสั่งทั่วไปเลยคือไม่ต้องตระเตรียมอะไรเยอะแยะมากมายไม่ต้องหมักไม่ต้องตุ๋นอะไรรอนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งหมวดหมู่ที่น่าสนใจในกรณีการทำขายของเราวันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาลองฟังดูลองทำดูกันแล้วกันนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะอืม
ใช้คำว่าหมวดหมู่ไม่ได้ใช้คำว่าตำรับก็เพราะว่า ด้วย
มันเป็นกลุ่มของวิธีการปรุงแบบหนึ่ง
ใช่แต่ว่าตัวเนื้อสัตว์หรือว่าวัตถุดิบองค์ประกอบหลักใหญ่เนี่ยเอาอะไรก็ได้ ใส่เข้าไปก็ใช้ได้หมดเลยแต่ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องแปลกเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามักจะบอกว่าเนื้อสัมผัสของเนื้อสัตว์ที่แตกต่างกันเนี่ยเวลาเอาไปปรุงในตำรับเดียวกันเนี่ยมันมีความจำเป็นจะต้องอาจจะต้อง
ใช่ค่ะ ทำให้มันแตกต่าง
ใช่ฮะบางอันก็ต้องไปผัดกับหางกะทิก่อน
อะฮะ
บางอันก็อาจจะต้องไปเคี่ยวมาให้เสร็จซะก่อนบางอันใส่สดได้เลยอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ ค่ะอืม
แต่ว่าตัวนี้ไม่จำเป็นสักอย่างเดียว
ใช่ทำได้เลย
เพราะว่าไอ้เจ้าหมวดหมู่นี้นี่แหละที่มันครอบคลุมทุกเนื้อสัตว์ทำให้สามารถ อร่อยอร่อยกันได้นะครับวันนี้เรานำ
ค่ะ
เมนูอะไรมาฝากกันครับ
เมนูที่เราใช้วิธีการผัด ในการปรุงรส
ครับ
นะคะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป
ฮะ
ให้มีกลิ่นฉุน
อืม
เพื่อจะได้เรียกร้องให้คนที่ได้กลิ่นเนี่ย
ฮะ
เข้ามา
สนใจ
ดึงดูดเข้ามา
ครับใช
นะคะ
่
แล้วก็เวลาผัดเนี่ยต้องใช้ไฟแรง
อืม
ไม่มีน้ำมีน้ำน้อย
ครับ ครับ
เพราะนั้นเวลาผัดลงไปแล้วมันก็เกิดเสียง
เสียงดัง
ฉ่า
ฉ่า
เพราะฉะนั้นเมนูที่เราจะคุยกันวันนี้คือเมนูผัดฉ่าค่ะ
นี่เป็นเมนูที่2แล้วนะครับที่เราได้ชื่อตัวเมนูเนี่ยมาจากเสียงของกระบวนการปรุง
ค่ะ
อันแรกสุดเลยที่เคยพูดถึงไปนั่นคือ ฉู่ฉี่
ชูชี
ซึ่งอันนั้นเนี่ยเสียงมันจะไม่รุนแรงเท่านี้เพราะว่ามันจะเป็น
ค่ะ
น้ำน้อยๆกับเครื่องกับกระทะร้อนๆเนี่ยแต่ว่ามันยังมีน้ำอยู่มันก็เลยไปชูบ้างฉี่บ้าง
ค่ะ ค่ะ
เล็กๆน้อยๆแต่อันเนี้ยมันลงไปมันเหมือนระเบิดลงอะชาขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันต้องให้เสียงดังฉ่าแล้วมันถึงจะดูตื่นเต้น
แบบ ใช่ ใช่ครับแล้วไม่ใช่แค่ตื่นเต้นอย่างเดียวสิอาจารย์มันจะกระจายคละคลุ้งไปหมดเลยทั้งตัว ไอละอองของมันที่กระเด็นกับตัวกลิ่นของมันที่
ค่ะ เครื่องเทศที่เอามาใส่ทั้งหมด
ใช่ครับใช่มันแค่พูดก็คันคอแล้วอาจารย์
ซึ่ง <laughs> ซึ่งมันมีความเผ็ดร้อนค่อนข้างเยอะนะคะ
ฮะ ฮะ
เราใช้เป็นเมื่อกี้ใช้คำว่าอะไรนะคะเผ็ดซ้อนเผ็ด
เผ็ดซ้อนเผ็ด
เผ็ดซ้อนเผ็ดคือมัน
อืม
มีความเผ็ดจากหลากหลายค่ะ
ครับครับ
นะคะจากพริกแห้งจากพริกสด
อืม
จากพริกที่หั่นใส่จากพริกไทยอ่อนจากพริกไทยป่น
อืม อืม โอ้ย เยอะขนาดนี้เดี๋ยวคุณผู้ฟังจะสงสัยว่าต้องกินเข้าไปทำไมเผ็ดๆเนี่ยจริงๆแล้วรสชาติเผ็ดหรือว่าสารที่ทำให้เกิดรสเผ็ดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ครับมันไม่ได้เอาแค่รสชาติเท่านั้น
รสชาติอย่างเดียวใช่
มันมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยถึงแม้ว่าประโยชน์ของมันเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์เฉพาะที่เฉพาะทางมันไม่เหมือนกับอะไรที่บอกว่ากินแล้วได้กำลังอันนี้คือแบบว่าโอ้โหมันครอบคลุม
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่อันเนี้ยเขาเท่าที่ผมอ่านเจอมาผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนี้สักเท่าไหร่ <laughs> แต่เท่าที่อ่านเจอมาเนี่ยผมเจออันนึงที่น่าสนใจคือ สารซึ่งให้ความเผ็ดเนี่ยมันจะไปช่วยกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุข ฉะนั้นต่อให้กินเผ็ดซีดซาดจะแค่ไหนเนี่ยนะแต่มันจะยังมีความรู้สึกที่มีความสุขแล้วก็ไม่เข็ดขาม
อืม อืม
เผ็ดแทบตายก็ยัง นานๆทีหายเผ็ดแล้วยังย้อนกลับมากินเผ็ดอีก <laughs> แบบนี้ <laughs> มันไปช่วยขยายหลอดเลือดขยายหลอดลมด้วยอาจารย์มันทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะครับขยายรูขุมขนทำให้ไอตัวสิ่ง เรียกว่าอะไร ความ สิ่งสกปรกทั้งหลายเนี่ยก็สามารถออกมากับน้ำเหงื่ออะไรต่างๆได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็มีประโยชน์ของมันอยู่นะครับตัวความเผ็ดเนี่ยนะอ่ะทีนี้เรามาปรุงเผ็ดๆกินกันดีกว่าฮะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่าเราใช้ ชื่อคำว่าแค่ผัดฉ่า
ครับ
เพราะว่าเปิดช่องทางให้ถ้าคุณผู้ฟังจะไปทำขาย
ครับ
เลือกได้เลยค่ะคุณจะเอาอะไรผัดฉ่าล่ะ
ก็หมายถึงเนื้อสัตว์อะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
ฮะ
กุ้งผัดฉ่าปลาหมึกผัดฉ่าปลาผัดฉ่าหมูผัดฉ่า
อ่า ครับ เนื้อไก่ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ครับ
นะคะโดยที่ปริมาณเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ เดี๋ยวตามสัดส่วนที่เราให้ไปโดยประมาณเนี่ยนะคะเราใช้เนื้อสัตว์ประมาณ600กรัม
600กรัมครับ
นะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะผัดน้อยกว่านี้
ครับ
ผัดจานเล็กๆเนี่ยก็ลดทอนเอานะคะ
อืม ครับ ด้วยเนื้อสัตว์600กรัมนี้องค์ประกอบอื่นๆจะเป็นเท่าไหร่บ้างครับอาจารย์ครับ
ส่วนของเรื่องของพริกเรื่องของน้ำพริกที่จะไปผัดนะคะ
ครับ ครับ
จะมีหอมกระเทียมพริก
ครับ
3อย่างนี้อย่างละเท่าๆกันคืออย่างละประมาณ30กรัม
ครับหัวหอมกระเทียมและพริกคำว่าพริกนี่คือพริกอะไรฮะ
พริกแห้งค่ะพริกแดงพริกแห้ง
พริกแห้ง
ใช้ได้ทั้งพริกแห้งและทั้งพริกสด
อืม
พริกแดงที่เป็นพริกเม็ดใหญ่
ครับ
สดนะคะตำบางคนที่ชอบ
ครับ หรือจะเป็นพริกแห้งก็ได้
ความเผ็ดร้อนมากหรือสีให้สวยก็ใช้พริกแห้งก็มี
แล้วพริกแห้งต้องคั่วก่อนไหมฮะหรือว่าพริกแห้งแห้งๆอะ
ไม่ต้องค่ะพริกแห้งธรรมดานี่เลยใช่ค่ะ
แช่น้ำ ครับช่างต้องถ้าแช่น้ำแล้วมันจะตำง่ายขึ้น
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าโดยปกติที่บ้านเนี่ยจะชอบใช้พริกขี้หนูแดง
อือหือ กลัวไม่เผ็ดพอ
<laughs> จะใช้พริกขี้หนูแดงค่ะลงไปตำกับหอมกระเทียมผัดนะคะ
<laughs> ฮะ อ่ะ แต่ว่าก็คือปริมาณนี้นะครับ30 กรัมครับผม
ค่ะ ต่อมาเป็นเครื่องประกอบ
ครับ
นะคะอันนั้นคือส่วนตัวผัดมีเตรียมเนื้อสัตว์แล้ว600 กรัม
ครับ
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เลือกเอา
เครื่อง ฮะ
หลายๆอย่างผสมกันก็ได้เอากุ้งเอาปลาปลาหมึกมาผสมกันก็ได้
ครับ
นะคะเลือกสัดส่วนเอา
แล้วก็ ตัวเครื่องตำเพื่อจะใช้ผัดเนี่ยก็คือหอมกระเทียมพริก
พริกค่ะ
ครับ
เครื่องประกอบก็จะมีกระชายซอยเป็นเส้นๆอีก 30กรัม
ครับ อันนี้ไม่ได้ไปตำนะครับอันนี้ฮะ
ไม่ตำค่ะ เป็นเครื่องประกอบใส่ตอนผัดนะคะพริกไทยอ่อน15กรัม
ครับ พริกไทยอ่อนที่มันเป็นช่อๆแล้วก็มีเหมือนองุ่นอะ
ใช่ค่ะเป็นพวงเม็ดเล็กๆนะคะ
<laughs> เป็นช่อแล้วก็เม็ดๆๆๆๆอยู่เนี่ยฮะสีเขียวๆสีเขียวสวยเลยหลอกให้กิน
ค่ะ
กินแล้วอื้อฮือเผ็ดร้อนฮะ
<laughs> ตาสว่างค่ะ
ฮะ
พริกชี้ฟ้าแดงซอย
พริกชี้ฟ้าแดงซอยนี่คือหั่นเป็นท่อนๆๆๆเหรอฮะ
หั่นเป็นเส้นๆค่ะซอยแฉลบเป็นเส้นๆ
อ๋อเป็นเส้น อ๋อครับครับ
เอาไปใส่ในผัดนะคะ
ครับ
ใบมะกรูดฉีก
ใบมะกรูดฉีก
พริกชี้ฟ้าแดงก็ตามชอบนะคะใบมะกรูดฉีกก็ตามชอบ
ครับ ครับ
นะคะ
เอาเส้นกลางออก
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ ใบที่เป็นสมุนไพรหอมระเหยคือโหระพากับกะเพรา
อันนี้ใช้อะไรหรือใช้สองอย่างเลยอาจารย์
ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งจะดีกว่า
ครับ
นะคะ
ฮะ
แล้วแต่จะชอบ
ครับ
ที่บ้านเนี่ย เดิมเลยนี่ใช้โหระพา
ครับ
ผัดขาย
ฮะ
แต่มีลูกค้าขอใช้ใบกะเพรา
เพราะความชินกินผัดกะเพราบ่อยกว่า
ไม่เอาโหระพา คือเขาอยากจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นเขาบอกเขาอยากกินผัดกะเพรา
ครับ
เราบอกว่าวันนี้เรามีผัดฉ่าสนใจไหม
อืม
ผัดฉ่าหมูสับเนี่ยแหละ
ครับเพราะว่าเราได้กระชายได้พริกไทยอ่อนมา
ใช่ค่ะ
ครับ
เขาบอกเออก็น่าสนใจนะแต่เปลี่ยนเป็นใส่ใบกะเพราได้ไหมเพราะเขาชอบกะเพรา
เออครับซึ่งก็ได้ไม่ว่ากัน
แล้ว ก็ได้ไม่ว่ากัน
จริงๆคือวัตถุประสงค์มันทั้งกระเพราทั้งโหระพาเนี่ยก็คือน้ำมันหอมระเหยของมันเท่านั้นเพียงแต่ว่าความฉุนมันจะต่างกัน
ก็ทำให้ ค่ะ
ถ้าเป็นโหระพาเนี่ยมันจะหอมกว่ามันไม่ฉุนเท่าแต่ว่าถ้าเป็นกะเพราเนี่ยมันจะฉุนกว่าแต่ไม่หอมเท่า
ค่ะ
<laughs> ก็แล้วแต่ความชอบ
<laughs> ค่ะ
ฮะ
แล้วเขาบอกขอเน้นด้วยนะคะว่าขอใบกะเพราเยอะๆ
อืมอาจารย์ครับใบกะเพราเนี่ยเวลาที่เราเด็ดจากช่อของมันจากต้นของมันเนี่ยนะฮะก็คือมันจะโดยทั่วไปผมไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าคือเด็ดจากข้างล่างขึ้นไปเพราะข้างล่างมันใบใหญ่กว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใบใหญ่กว่าค่ะแล้วก็ค่อยๆขึ้นไป
แล้วพอขึ้นไปถึงข้างบนแล้วเนี่ยมันจะมีบางช่อที่มันจะมีดอกอยู่ด้วยดอก
ดอกก็เป็นดอกอ่อนนะคะ
แล้วใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ค่ะ
หมายถึงเอามาใช้ในการผัดเนี่ยได้เลย
ได้ค่ะ
อ๋อครับมันก็ให้ความฉุนเหมือนกัน
ถ้าดอกแก่เอาไว้ปลูก
ดอกแก่ <laughs> ดอกแก่คือดอกแก่คือแข็งแข็ง
ใช่ค่ะ
ถ้าดอกอ่อนคือมันจะเป็นสีขาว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 ๆหรือเขียวอ่อน
ค่ะสีขาวๆบางทีมันเพิ่งแตกยอดดอกมาเล็กๆเป็นดอกอ่อนๆเนี่ย
ๆ อ่า
ใช้ได้หอมมาก
ใช้ได้ นะครับทีนี้ได้ครบทุกอย่างแล้วประกอบร่างกันนะอาจารย์
ที่ นอกจากนี้เราจะต้องใช้เตรียมน้ำไว้ด้วยประมาณ30 ml
ครับ
นะคะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะน้ำตาล1ช้อนชา
ครับ ครับ
แล้วก็พริกไทยป่นเล็กน้อย
น้ำตาลในการผัดฉ่าเราใช้น้ำตาลทรายนะครับแล้วก็มีพริกไทยป่นด้วยอืมครับของที่แสดงความร้อนแรงนี่เยอะมากเลย
น้ำตาลทรายค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ฮะ
ไม่งั้นมันจะไม่ฉ่าไง
มันจะไม่ฉ่าหรือกลิ่นมันจะไม่กระจอนกระจายไปสามบ้านแปดบ้านนะฮะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นเราก็จะเริ่มต้นด้วยใช้น้ำมัน
ฮะ
เล็กน้อยนะคะ
ครับ
ผัดเครื่องที่จะเป็นเครื่องตำของเราประกอบไปด้วย
อ่ะ
หอมกระเทียมพริก
ครับ
นะคะหอมกระเทียมพริกลงไปผัดให้หอม
ครับ มันไม่หอมนะมันจะฉุน <laughs> หอมกระเทียมพริกฮะ
<laughs> ผัดให้สุกก่อนมิฉะนั้นมันจะเหม็นเขียวเวลาเอามาผัดอย่างอื่นนะคะ
ฮะ ครับ
พอหลังจากนั้นก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปผัด
ครับ
ตามด้วยน้ำเล็กน้อย
คือเนื้อสัตว์
น้ำที่ใส่ไปเนี่ย
ครับเนื้อสัตว์ที่ใส่ลงไปผัดเนี่ย ประการแรกสุดเลยคือถ้าหากว่ามันเป็นเนื้อที่มันเป็นสุกง่ายแล้วก็ชิ้นมันไม่ได้หนามากเนี่ยใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง สุกได้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าการที่ต้องใส่น้ำลงไปอีกเนี่ยก็เพราะว่า น้ำมันก็น้อยแล้วเครื่องก็เยอะแล้วยังใส่เนื้อสัตว์ลงไปอีกเนี่ยมันจะแห้งงวดลงไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันจะติดกระทะนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มันก็จะไม่กระจายไปทั่วเนื้อสัตว์
ใช่ก็ต้องใส่น้ำลงไปเพื่อให้ รสชาติมันครอบคลุมแต่มันก็ยังมีอีกหนึ่งประโยชน์คือในกรณีที่มันเป็นเนื้อสัตว์ที่มันสุกยากหรือว่ามันไม่เปื่อยนุ่มเงี้ย
ค่ะ
การใส่น้ำเข้าไปมันก็เหมือนกับว่าไปช่วยทำให้มันสุกได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้นุ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
ด้วยนะเพราะฉะนั้นยังไงก็ยังเป็นเวลาเราเห็นที่เขาผัดกันแล้วเขาจะต้องใส่น้ำแล้วมันมีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์ช่วยบอกหน่อยว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้คือเวลาใส่น้ำลงในผัดในกระทะเนี่ยแทนที่เขาจะเอาน้ำเทลงไปตรงกลางไม่อ่ะเขาจะเทวนรอบๆกระทะให้มัน
ค่อยๆไหลแล้วมันเดือดขอบกระทะแล้วก็
ใช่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 
ไหลลงไป
ฮะอันนี้ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยอาจารย์
ค่ะ คือ การที่เราตั้งกระทะอยู่ในเตาร้อน
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นรอบกระทะที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรติดอยู่เลยเนี่ย
ฮะ
มันก็ยังมีความร้อน
ครับ
พอมันมีความร้อนปั๊บเนี่ยพอเอาน้ำราดไปเป็นขอบๆน้ำก็จะร้อน
ครับ ฮะ
การที่ใส่น้ำร้อนลงไปเนี่ยเหมือนกับว่าแทนที่เราจะต้องเอาน้ำต้มมาใส่
เป็น อ่า
ก็จะน้ำเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิใกล้เคียงกับที่เราผัดอยู่
กับที่ผัดอยู่กับอีกอันหนึ่งก็คือตอนที่เราใส่เครื่องลงไปผัดเนี่ยแน่นอนว่าพอลงกระทะปุ๊บมันจะกระเด็น
ใช่ค่ะ
มันก็จะไปติดอยู่ขอบๆเนี่ย
ได้ล้างกระทะไปด้วย
ไอ้ น้ำเนี่ยใช่ ฮะรสชาติมันก็จะเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะครับเอาล่ะทีนี้พอเราผัดอันนี้ไปเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บเราปรุงรสก่อนเลยไหมครับครับ
ล้างขอบ ค่ะ ปรุงรสค่ะ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยก็เริ่มใส่เครื่องประกอบเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าจะมาใส่ตอนผัดนะคะ
อาจารย์ครับโทษนะตอนปรุงรสเนี่ยคือเอาเค็มอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะเพราะเผ็ดเผ็ดมันเยอะแล้ว
เค็มอย่างเดียวค่ะเผ็ดมาแล้ว
อ่าครับ
คือเค็มหลักเค็มเป็นหลักคือใส่น้ำปลาอย่างเดียวอาจจะใช้น้ำตาลตัดนิดนึง
อ่า ครับ
นะคะ
ครับ
ใส่พริกไทยอ่อนใส่กระชาย
อืม อืมใบ
ลงไปก่อน
อ่าครับ
สองอันนี้ลงไปก่อนนะคะ
ครับ
ต่อมาก็คือตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงที่หั่นแฉลบไว้
ครับ
ใบมะกรูดฉีก
ครับ
นะ ตามไปพอได้ที่สุดท้ายคือใบโหระพาหรือกะเพรา
กะเพราครับก็ใส่ลงไปปิดไฟคลุกๆเรียบร้อยเลยแล้วก็
แล้ว ปิดไฟเสร็จคลุกได้ อย่าลืมชิมรสก่อนนะคะ
พริก พริกไทยป่น
พริกไทยป่นใส่ไปตอนที่ยังไม่ปิดเตาก่อนใส่ใบโหระพา
อ่าครับเพราะฉะนั้นหลีกหนียังไงก็หนีไม่พ้นนะฮะคือ
มีหมดทุกอนูของ <laughs> เบญจ
เห็นพริกแล้วเขี่ยออกไปได้แล้วไม่ว่าจะเป็นพริกหั่นแฉลบนะครับหรือว่าจะเป็นตัวพริกไทยอ่อนเห็นละเขี่ยไปได้เสร็จปุ๊บตักมาแต่น้ำผัดเอามาคลุกข้าวปรากฏว่าน้ำผัดนั้นมีทั้งพริกแดงมีทั้งพริกไทยป่น ไม่สามารถ ยังไงก็ต้องดูเพราะถ้าจะเลือกกินผัดฉ่าแปลว่าต้องกินเผ็ดได้
ใช่ค่ะ
หรือบางคนบอกที่เลือกผัดฉ่าเพราะว่าชอบเผ็ด
อาใช่
นะฮะ ส่วนตัวเนื้อสัตว์นั่นก็อย่างที่อาจารย์บอกไว้นะตอนเริ่มต้นว่าต้องเลือกดูว่ามันสุกง่ายสุกยากแบบไหนอย่างไรก็ต้องทำให้มันสุกซะก่อนที่จะใส่เครื่องอื่นๆนะครับ
อา ค่ะ ทีนี้ในกรณีที่ถ้าคุณลูกค้าเอ๊ยคุณผู้ฟังต้องการทำขายลูกค้า
ครับ
นะคะแล้วต้องการให้รสชาตินี้เป็นมาตรฐาน
ครับ
เป็นรสเดียวกันตลอดนะคะ
ครับ
คือให้ผัดตัวน้ำพริก แล้วก็ปรุงรสไว้
ครับ
ผัดตัวน้ำพริกแล้วก็ปรุงรสไว้ก่อนเลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำ
ฮะ
อ่าทีแล้วก็ แยกเอาไว้
ครับ
เหมือนกับเป็นสต๊อกน้ำพริกผัด
ครับ
นะคะ ทีนี้เราก็จะใช้ตัวสต๊อกน้ำพริกผัดตั้งน้ำให้เดือด
อืม
พอเราจะผัดนะคะ
พอจะขาย
ตั้งน้ำให้เดือด
ครับ
ตักน้ำพริกผัดตามปริมาณเราต้องทดลองก่อนว่าจะที่เราผัดไว้เข้มข้นแค่ไหน
จะใช้50กรัม100กรัมเลยก็ว่าไปนะครับฮะตักมาแล้วก็ใส่ลงไป
หนึ่งกระบวย <laughs> ตักลงมา
ครับ
ใส่ลงไปในน้ำเดือด
ในกระทะ
ในกระทะจากนั้นเอาเนื้อสัตว์ลงผัด
ครับ ครับ
เอาเนื้อสัตว์ลงผัดตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีที่ผัดหลายๆอย่าง
ครับ
เลือกให้ดีอันไหนสุกยากอันไหนสุกง่าย
อย่างเช่นถ้าเป็นทะเลรวมอย่างเงี้ยมันจะมีทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกทั้งหอยทั้งปูพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ
ฮะต้องเลือก
ดูซิว่าอันไหนที่จะ
ใส่ก่อนใส่หลัง
สุกง่าย ใส่ก่อนใส่หลังเพื่อที่ให้สุก
อา ครับ
พร้อมๆกันนะคะแล้วจึงจะปรุงเครื่องอย่างอื่น
ฮะ ครับครับเพราะบางคนถ้าใส่ลงไปพร้อมกันหมดเลยทุกอย่างเนี่ยนะฮะ กว่าที่ทุกๆอย่างมันจะสุกเหมือนกันหมดเนี่ยปรากฏว่าหาหอยไม่เจอแล้วเพราะหอยมันจะเหลือตัวฟีบเล็กเล็กแบบว่าเล็กมาก
เหี่ยวลงไป
ใช่เพราะมันอยู่ในกระทะมันอยู่ในความร้อนนานจนเกินไปอาจารย์ครับสำหรับในกรณีทำขายเนี่ยก็สามารถจะเลือกเนื้อสัตว์ต่างๆได้แล้วก็ใช้วิธีปรุงตัวน้ำผัดเอาไว้ก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยใส่เครื่องต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ของสดใหม่อยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่หมายความว่าถ้าหากว่าเป็นการขายก็คงไม่แนะนำเรื่องของการเอากลับบ้านใช่ไหมครับเพราะอันนี้ผัดฉ่ามันต้องกินแบบร้อนๆแรงๆไหมอาจารย์
ถ้ากินทันทีเลยจะอร่อยกว่า
ใช่ใช่
จะอร่อยกว่ายกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าบอกว่า รีบอะอยากกินอะ
แต่ว่าอยู่รอไม่ได้ต้องเอากลับบ้านไปด้วย
อยู่รอไม่ได้ต้องเอากลับบ้านไปด้วย
ฮะ
นะคะก็สามารถที่จะทำได้แต่เพียงจะต้องแนะนำว่าควรที่จะเป็นเนื้อสัตว์ประเภทไหน
อ๋อ
ที่เอาไปอุ่นแล้วเนี่ยมันไม่เสียรูป
อ๋อครับครับครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะแนะนำว่าไปถึงบ้านหลังจากที่อุ่นแล้วหรือว่า มันยังร้อนๆอยู่ไปถึงแล้วจะแกะกินเนี่ยก็อาจจะโรยพริกไทยเป็นการปิดท้ายที่นั่นซึ่งมันจะช่วยทำให้ทั้งความหอมความฉุนอะไรต่างๆมันย้อนกลับคืนมา
ใช่ค่ะ ย้อนกลับคืนมาค่ะ
อา
แต่มีลูกค้าที่ขอไม่เอาพริกไทยก็มีนะคะ
ครับ อืม
ไม่เอาพริกไทยป่นแต่เอาพริกไทยอ่อน
ครับ <laughs> ก็แล้วแต่ความชอบไม่เป็นไรเพราะว่าทุกอย่างความเผ็ดมันไปรวมตัวกันอยู่ในเนื้อของน้ำผัด
ใช่แล้วค่ะ
อยู่แล้วนะครับมีคำถามสั้นๆเรามีเวลาประมาณสักไม่ถึง1นาทีน้ำมันที่ใช้ในการผัดเนี่ยมันแตกต่างกันไหมครับระหว่างน้ำมันพืชกับน้ำมันหมูอาจารย์
แตกต่างค่ะ
มันควรจะเป็นอะไรครับ
จริงๆแล้วตัวน้ำมันเนี่ยนะคะมันด้วยความที่น้ำมันแต่ละประเภทเนี่ยจุด
จุดเดือดจุดร้อน
ระเบิดจุดเดือดอะไรของเขาเนี่ยค่ะมันจะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน
ครับ ใช่ครับ
นะคะ น้ำมันหมูเนี่ยมันจะจุดเดือดต่ำกว่าน้ำมันพืช
ครับ ครับ
น้ำมันพืชเนี่ยจุดเดือดจะ สูงกว่าอุณหภูมิเนี่ยจะได้สูงกว่า
ครับ
นะทีนี้ วิธีในการผัดบางอย่าง
อืม
เหมาะที่จะใช้น้ำมันหมู
ครับ
อย่างเช่น ผัดผักบางชนิด
อืม
นะคะทำให้คือมันไม่ร้อนแรงเกินไป
ครับ
ผักมันจะกรอบและทน
ครับ
แต่บางอย่างเนี่ยอย่างน้ำมันทอดจะทอดเนี่ย ให้เป็นน้ำมันปาล์ม
ปาล์มครับ
เขาจะบอกเลยน้ำมันปาล์ม
ครับ
ถ้าน้ำมันผัดเนี่ยน่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลือง
อืมครับ
นะคะในกรณีของผัดฉ่านี้ใช้ได้ทั้งน้ำมันถั่วเหลืองและใช้ได้ทั้งน้ำมันหมู
อืมครับก็จะชัดเจนนะครับคุณผู้ฟังก็จะได้เลือกของที่ดีที่สุดสำหรับทั้งตัวคุณเองครอบครัวคุณเองแล้วก็ให้กับลูกค้าด้วยจะได้เลื่องลือกันไปพอๆกันกับความฉุนของตัวผัดฉ่าเลยทีเดียว <laughs> ขอให้ขายดีนะครับก็วันนี้หมดเวลาของพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับเมนูผัดฉ่าแล้วมาพบกันใหม่ในเมนูหน้าวันนี้ขอบพระคุณมากครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุท คงเทศลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ